สวัสดีค่ะ วันนี้ KhunYaTuaLek จะมาแนะนำพืชผักสวนครัวนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ เอาละค่ะมาเริ่มต้นที่ผักสมุนไพรคือพริกก่อนนะคะ เห็นไหมคะว่ามีพริกสีม่วงด้วยสวยงามค่ะ พริกนะคะ การรดน้ำควรรดน้ำทุกวันตอนเช้านะคะ แต่ถ้าในฤดูหนาวหรือว่าในสภาพอากาศที่ค่อนข้างเย็นนะคะ ก็ต้องลดการให้น้ำลงนะคะ เพื่อป้องกันการชะลอการเจริญเติบโต แล้วก็การติดดอกที่ต่ำลงนะคะ และดอกร่วงนะคะ และพรวนดินนะคะ เพื่อแก้ปัญหาดินแน่นอย่างน้อยนะคะ 7-15 วันต่อครั้งนะคะ ต่อไปมาดูสรรพคุณของพริกนะคะ พริกมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ ช่วยชะลอวัย ช่วยให้อารมณ์ดีนะคะ ทำให้ร่างกาย สร้าง เอนโดรฟินนะคะ ก็คือสารแห่งความสุขนะคะ ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น มีวิตามินซีนะคะ ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนนะคะในร่างกาย แล้วก็ช่วยในการบำรุงและรักษาสายตานะคะ ช่วยกระตุ้น ให้เกิดการเจริญอาหารมากยิ่งขึ้นนะคะ จะเห็นว่าพริกมีประโยชน์มากมายนะคะ แล้วก็ยังมีสีสันสวยงามนะคะ สามารถปลูกเป็นพืชสวนครัว แล้วก็ปลูกเป็นไม้ประดับได้ด้วยนะคะ มีทั้งสีม่วง สีแดง สีเหลืองนะคะ สวยงามค่ะ ต่อไปพาสลีย์นะคะ เป็นไม้ล้มลุกอายุ 1-2 ปีนะคะ ใบคล้ายใบผักชี มีทั้งใบหยิกแล้วก็ใบเรียบนะคะ ชอบดินปลูกที่โปร่งนะคะ ร่วนซุยระบายน้ำได้ดี แสงแดดเต็มวัน และน้ำสม่ำเสมอนะคะ ขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ด ใบ มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวนะคะ ชนิดใบหยิกนิยมใช้ตกแต่งจานอาหารนะคะ ให้ดูน่ารับประทาน ช่วยดับกลิ่นคาวนะคะ หรือแต่งกลิ่นและรสชาติในน้ำสลัดและซอสนะคะ ใช้ผสมในเครื่องหมักเนื้อแล้วก็ชุบแป้งทอดนะคะ ชนิดเรียบนะคะ ชนิดใบเรียบมีกลิ่นฉุนมากกว่า จึงนิยมใช้เป็นผักปรุงรสนะคะ ใบ มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากนะคะ ต่อไปลาเวนเดอร์นะคะ ลาเวนเดอร์การรดน้ำรดทุกวันในช่วงเช้าหรือเย็นนะคะ หากว่ารดน้ำในเวลาเย็นก็ควรให้น้ำที่ค้างอยู่บนใบแห้งก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินนะคะ และเมื่อ มีดอกนะคะ ก็อย่ารดน้ำให้ถูกดอกมากนะคะ เพราะจะทำให้ดอกช้ำหรือเน่าได้นะคะ การให้น้ำนะคะ ควรให้เมื่อดินแห้งนะคะ ไม่ควรให้ชุ่มตลอดเวลา เพราะอาจเป็นสาเหตุที่จะทำให้รากเน่าโคนเน่านะคะ และทำให้ระบบรากไม่พัฒนานะคะ ซึ่งก็จะส่งผลให้ต้นแคระแกรนไม่สมบูรณ์ ซึ่ง ลาเวนเดอร์นะคะ เป็นสมุนไพรช่วยฆ่าเชื้อโรคนะคะ รักษาโรคผิวหนังนะคะ มีกลิ่นหอมค่ะ ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายค่ะ ค่ะ ลาเวนเดอร์นะคะ เป็นไม้ดอก ไม้ประดับก็สวยงามนะคะ แล้วก็ยังเป็นพืชสมุนไพรนะคะ ต่อมาคึ่นช่ายนะคะ คึ่นช่ายมีประโยชน์มากมาย ยกตัวอย่างเช่น ช่วยบำรุงหัวใจนะคะ ช่วยระบบหมุนเวียนต่างๆของร่างกาย ช่วยลดอาการโรคหืดหอบนะคะ ช่วยล้างพิษในร่างกาย แล้วก็ยังช่วยในเรื่องความลดความดันโลหิตนะคะ แล้วก็ลดระดับน้ำตาล ไตรกลีเซอไรด์และไขมันในเส้นเลือดนะคะ ใช้ดับความร้อนนะคะ แก้ร้อนใน แล้วก็ขับเสมหะ แก้อาเจียน ช่วยบำรุงระบบย่อยอาหารนะคะ ช่วยขับลมในกระเพาะ ขับปัสสาวะนะคะ ช่วยบำรุงตับและไตให้แข็งแรง ลดอาการบวมน้ำนะคะ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องการต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ป้องกันหวัดและชะลอความเสื่อมของร่างกายได้นะคะ ช่วยยับยั้งการเกิดมะเร็งและเนื้องอกนะคะ ช่วยบำรุงสมอง ช่วยในเรื่องความจำ ช่วยบำรุงกระดูกและฟัน และช่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณนะคะ เนื่องจากมีวิตามินเยอะมาก ต่อไป วอเตอร์เครสนะคะ วอเตอร์เครสนิยมปลูกรับประทานได้แก่พันธุ์สีเขียวนะคะ แล้วก็พันธุ์สีแดงหรือสีน้ำตาลนะคะ เป็นผักที่ปลูกง่าย โตเร็ว รับประทานสดได้ นำมาประกอบอาหารก็ได้คุณค่าทางโภชนาการสูงมากค่ะ เพราะผักชนิดนี้
มีคุณค่าทางอาหารสูง เพราะอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุหลายชนิด ในปริมาณที่สูงกว่าผักหลายๆชนิด โดยมีปริมาณแคลเซียมสูงกว่าในนมสดนะคะ มีธาตุเหล็กมากกว่าผักขม มีวิตามิน A ในปริมาณที่สูงมากนะคะ มีวิตามิน C สูงกว่าส้ม วิตามิน E สูงกว่าผักกาดธรรมดาถึง 2 เท่าตัวนะคะ และยังสามารถช่วยต่อต้านโรคมะเร็งได้ รวมถึงยังมีคุณสมบัติช่วยล้างสารพิษตกค้างในร่างกายได้ด้วยค่ะ
มีประโยชน์มากมายแล้วก็ปลูกง่ายมากๆค่ะ ขยายพันธุ์ได้ง่ายมากๆ ปลูกในกระถางก็ได้ ต่อมาต้นอัญชันนะคะ ต้นอัญชันปลูกในพื้นที่ที่ได้รับแสงแดดอย่างเหมาะสมนะคะ ไม่จัดจนเกินไปแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปค่ะ
มีไม้ระแนงให้เถาเลื้อยพาด แล้วก็รดน้ำให้พอชุ่มวันละ2ครั้งเช้าเย็นนะคะ และเลือกใช้ดินร่วนปนดินทราย ในการปลูกนะคะ พร้อมกับผสมปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกลงไปด้วยนะคะ สรรพคุณของต้นอัญชันก็คือ มีสารที่ชื่อว่าแอนโทไซยานินนะคะ ซึ่งมีหน้าที่ ไปช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตนะคะ ทำให้เลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆได้ดีมากขึ้นนะคะ เป็นพืช สวนครัวและเป็นสมุนไพรนะคะ ที่มีประโยชน์อย่างมากเลยนะคะ น่าปลูกนะคะ ใช้ทำอาหารได้ ปลูกง่ายๆ อยู่ในกระถางก็ได้นะคะ ออกดอกสวยด้วยค่ะ เอาละค่ะ ถ้าสนใจต้นไม้ หรืออยากจะสวนก็สอบถามได้นะคะ ที่เพจ Smile Tree Garden นะคะ หรือที่เพจต้นไม้ยิ้ม Smile Plants นะคะ หรือตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้ไว้ตรงนี้นะคะ
เอาละค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชม แล้วเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้คุณย่าด้วยนะคะ บ๊ายบาย